สำหรับใครนะคะที่ไม่อยากฉีดหน้าบ่อยๆ แนะนำเลยค่ะ Exosome Serum ของแบรนด์ jolasma ไปโดนป้ายยาสกินแคร์ตัวหนึ่งมาค่ะ ผลลัพธ์เขาคือจึ้งมากๆเลย ทุกครั้งที่ทานะคะ จะได้ feel เหมือนเราเติมโบท็อกเข้าหน้า เขาชื่อว่า Exosome Serum นะคะ เป็นของแบรนด์ jolasma ค่ะ ตอนนี้นะคะมีใช้มาได้ 7 วันแล้วค่ะ อยากจะบอกว่าหน้าเรียบเนียนกระชับขึ้นมากๆเลย ริ้วรอยกระเปาะ ริ้วรอยจุดด่างดำต่างๆนะคะ หรือว่าตีนกานะคะ จางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
ตัวเซรั่มเขานะคะ เข้มข้นมาก ๆ เลย อุดมไปด้วยสารสกัดสำคัญนะคะ เช่น DNA RNA แนะนำให้ใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ชัดเจน ตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอยภายใน 28 วัน เข้ามาเติมน้ำให้กับผิวเพิ่มความชุ่มชื้น ผิวจะเด้งอิ่มฟูเลยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ
เขาคือจึ้งมากๆเลย บอกเลยว่าชอบมากค่ะ สำหรับใครนะคะที่ไม่อยากฉีดหน้าบ่อยๆ แนะนำเลยค่ะ Exosome Serum ของแบรนด์ jolasma ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ รับรองค่ะ ผลลัพธ์ออกมาจึ้งมากๆ ตัวนี้นะคะไม่เหมือนตัวไหนที่เคยใช้มาเลยค่ะ ให้เป็นตัวโปรดเลย
ใครอยากลองเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะคะ